สวัสดีเช้าวันที่ 5 ธันวา 2567 นะครับผม สองห้อง เหลืองแดงดำ เมตร 20 ก้านลาน ลมล่างแฮงครับ แต่ว่าลมบนบ่มี เชือกประมาณ 120 เมตร นี่ครับ ทำการแสดงแล้วนะครับผม ตัวนี้แบ่งอยู่นะครับผม ก้านลานเมตร 20 นะครับ พร้อมเล่นนะครับผม แบ่งอยู่นะครับผม สนใจก็ทักแชทมาครับผม เทสผ่านเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับ